สวัสดีครับ เออ ผมแปลกใจว่าในกลุ่มไอ้กลุ่มเฟซไอ้เนี่ย กลุ่มเฟซ Moonlight Blade มันมีอะไรกันวะ คือผมนี่ไง ผมกลายไปดูไอ้ที่ผมโพสต์เนี่ยมีคนกดไลค์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้โพสต์ผมเนี่ย แต่ผมแอบเห็นมานานแล้วแอบเออก่อนจะโพสต์เนี่ยผมเห็นมานานแล้วเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็นึกว่าไม่มีอะไรไงก็นึกว่าแค่ผู้เล่นใหม่มาถามมาถามคำแนะนำเงี้ย พอนานๆไปปุ๊บเฮ้ยชักมาเยอะแล้ว เกี่ยวกับผู้เล่นใหม่เยอะขึ้นผมงงมันคืออะไรวะ ผมไม่รู้นะว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวขอไล่ก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เออกิจกรรมใหม่ล่าสุด อันนี้โพสต์ล่าสุดนะ เดี๋ยวขอย้อนหน่อย เกี่ยวกับผู้เล่นใหม่นะเดี๋ยวก่อนนะ ผมอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้ป่ะ อันนี้ผมไม่ได้จะมาด่าหรืออะไรนะแค่สงสัยเฉย เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอย้อนอีกนะ อ๋อนี้ป่ะ คุณไทเกอร์ป่ะนี่สามวันนี้แล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ กิจกรรมใหม่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ต้องนี่ต้องโพสต์ใหม่อันนี้มันมันไม่ได้เรียง ตามลำดับนะ เหมือนมีคนเมนล่าสุดป่ะมานั้นป่ะ โอ้ยเวรกรรม ไหนวะที่ป้าไปกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะไปกดผิด โอเคเดี๋ยวเรามาไล่กันนะ อ่าเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ย้อนไปเรื่อยๆ ในหนึ่งวันที่แล้ว น่าจะไม่ถึงหนึ่งวันนะหรือเปล่า โอเคมันสองวันแล้วอะ ผมว่าน่าจะไม่เกินสามวันนะ เพราะว่าผมเพิ่งเห็นไม่นานนี้ที่โพสต์กับผู้เล่นใหม่รัวๆเมื่อวันสองวันนี่แหละ คิดว่านะ คือตอนแรกผมสงสัยไงผมเลยไปถามในไลน์แชทในกิวอะ ว่าเขามีอะไรเปล่า เห็นบอกว่ากับไอ้คนเล่นเซิร์ฟ global ไอ้เซิร์ฟ global นะ อ่าเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เล่นผมก็ไม่ได้เล่นนะขี้เกียจ อันนี้มันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่จุดเริ่มต้นหรอกมั้งเดี๋ยวขอเลื่อนดูหน่อย น่าจะผลนั่นแหละเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ โอเคอันนี้ไปเนี่ยที่จุดเริ่มต้นอันนี้ผมมองกันนะว่าผมไม่ได้มาโจมตีนะผมแค่สงสัยเฉยไงเป็นคอมเมนต์เยอะสุดแล้ว เนี่ยรอยผู้เล่นใหม่ไอ้ผู้เล่นใหม่ที่คิดจะเลือกมาเล่นเซิร์ฟแรกหนีไปนะ ตรงนั้นเวลน้อยๆไม่มีคนลงเลย ประมาณนั้นนะ ก็ต้องยอมรับนะว่ามันก็จริงอะแหละเพราะว่าเนี่ยมันเกมเปิดหนาแล้ววันนั้น และอย่างที่รู้กันในเกมลงดันอะ ทุกเกมเลยนะเกมลงดันอะ ดันเวลน้อยแต่ไม่มีคนลงครับทุกเกมนะไม่ใช่เพราะเกมนี้นะ เกมสมัยกันก่อนตอนที่มือถือเป็นปุ่มกดอ่ะ เออก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยเกมลงดันนี่คือนี่คือข้อเสียที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรกนะ เกมแนวลงดันเนี่ย ถ้าคนน้อยจะมีปัญหาทันทีนะเพราะจะหาตี้ไม่ได้ครับ ผมพูดไม่นานแล้วแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงแหละ ผมว่าจุดเริ่มต้นน่าจะอย่างนี้นะ ผมเบอร์ Facebook จริงมันให้ดูแค่คอมเมนต์ไม่กี่อย่างนะ มันต้องคลิกดูมันมันต้องเนี่ยเด็กดูให้หมด น่าจะประมาณนี้นะแล้วก็นี้อันนี้โพสต์ อันนี้โพสต์คุณเชอร์โลนนะ กับป๊อกกี้นะ คุณเชอร์โลนก็รับอะไรสำหรับผู้เล่นใหม่ใช่ป่ะ เล่นสองเซิร์ฟเนี่ยเล่นสองเซิร์ฟใหญ่เลยเนี่ยเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟห้าด้วยเลยเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ย นัวเล่นแค่เซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟเดียวนะ อ่านี้ คุณเซาๆนะอ่าเอาว่าเซาๆปะเนี่ย ไม่มีคนไหนจะบอกผู้เล่นใหม่ตรงๆสักคน จากใจผู้เล่นเก่าๆสำหรับผู้เล่นใหม่ อ่ะข้อแรกคุณจะต้องมีเพื่อนสนิทห้าถึงหกคนจะดีมากๆเอาจริงเกมมันเล่นคนเดียวได้นะแค่หาคนหาเพื่อนในในกิลอะไรเงี้ย เออผมจะบอกให้ว่าผมมาเล่นคนเดียวมาตลอดนะ ตอนแรกผมมีแค่สามคนนะตอนแรกอะแบบหมายถึงว่า ตอนที่เริ่มเล่นเกมนี้ครั้งแรกอะวันแรกอะผมมีสามคนนะตอนนี้เหลือผมคนเดียวแล้วมันเลิกหมดแล้ว ปกติผมลงดันนะถ้าสังเกตคลิปผมให้ดีๆอะผมจะลงกระตี้นอกตลอดที่ทั่วไปโลกได้ชั้นโลกอะประมาณนั้นอะ น้อยมากที่ผมจะลงกิวอะ เพราะผมอยากเอออยากอยากเป็นไงอะอยากรู้ว่าเกมเนี้ย จะเล่นแบบคนเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พูดถึงกรณีกรณีลงดันเดียวนะไม่พูดถึงเรื่องอื่นนะ ถ้าจะไปบอกให้คนช่วยเขาตื่นครับ อ่าอันนี้ก็อันนี้ถามว่าจริงไหมมันก็จริงแหละ คนเก่าเล่นคนเก่าอันนี้ก็มันก็มีบ้างนะครับ แต่ถามว่ามีคน แบบช่วยเต็มใจไหมมีผมเนี่ยเคยช่วยแต่แต่แต่ก็บอกก่อนนะว่าผมก็ไม่ได้ช่วยทุกคนนะขี้เกียจผมขี้เกียจครับบอกตรงเลย ช่วยใจมาช่วยทุกคนก็ไม่ไหวนะตัวเองเอาไม่ค่อยรอดเลยนะครับ อ่ามีอะไรอีกไหม กลุ่มนี้การีน่าเออเอ้กลุ่มนี้เกมนี่ผมไม่เคยเข้านะไม่ไม่ว่าจะเกมไหนขี้เกียจเข้าผมอะ นี่แบบนี้พวกผมมันต้องสนใจนะผมบ้าบ้าคอแตกของผมนะ อันนี้ สิ่งที่อยากบอกคนเล่นใหม่ คนเล่นคนอื่นเล่นยังไงไม่รู้แต่ฉันเล่นมาแต่แต่ฉันเล่นมางี้และฉันรอด ช่วงเวลาเอาคนเยอะคือเจ็ดโมงถึงแปดโมงอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อเราเช้าเนี่ยอ๋อจะใช้ใช้แบบ เลขยี่สิบสี่นาฬิกานะโอเคโอเค คนออนเยอะเจ็ดโมงนี่คนออนเยอะแล้วเหรอ โอ้ตื่นแต่เช้าแฮะ แล้วก็อีกทีก็ช่วงหลังหกโมงครึ่งอันนี้เห็นด้วยครับ ก็คือส่วนใหญ่เป็นเวลาเลิกงานนะเลิกงานกับคนเลิกเรียนอย่างเงี้ยอันนี้ถูกต้องครับ อันที่สองกรณีสุ่มดันไม่เจอต้องเข้าใจว่าเป็นดันเก่าไม่มีคนลงแล้วอันนี้เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทุกเกมทุกเกมเลยเกมแนวลงดันอันนี้เห็นด้วยฮะ ข้อที่สามนะไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ผมจะช่วยเฉพาะคนที่พิมพ์หาช่วยหน้าโลกหรือทักส่วนตัวมาเท่านั้น อ่าอันนี้ก็ ผมก็เป็นนะบางที ส่วนใหญ่มันก็มีใครทักหาผมหรอกอืม ส่วนใหญ่เวลาผมช่วยผมก็ช่วยแบบแบบที่สามนั่นแหละ เราพิมพ์หน้าโลกไงถ้าผมว่าผมว่าช่วยหน่อยลงนั้นเก่าๆอย่างเงี้ยผมเล่นใหม่มีบ้างแต่ไม่บ่อยนะ เอ่ออะไรเนี่ย หน้าที่ของคุณคือปั้น ซี พี และพาตัวเองมาอยู่ในคิวที่อยากอยู่ และสภาพคิวที่อยากที่ให้ได้ครับ อ่าอันนี้อันนี้เห็นด้วยนะสี่ก็คือ หาคิวที่ active อันนี้เห็นด้วยเพราะว่ามันได้ปันผลไง นี่ผมขอบอกเลยนะนี่ผมไม่ได้จะมาอวยกิวที่ผมอยู่นะ ผมบอกเลยว่า ตัวผมอะ มาถึงจุดนี้ได้เพราะกิวนี้นะกิวคนละห้ากิวของวอร์ดกิวอะไรนะ เฮโลเกตตี้อะ ผมดูดทรัพยากรจากกิวเนี้ยมาเยอะมากนะพวกปันผลตัวทองอะ ให้ผมตัวโตได้ไม่ขนาดนี้เลย อันนี้ต้องว่ากันว่ากันดับจริงนะ ผมรอปันผลรัวๆครับวันนี้นะ นี่ก็ปั้น ซี พี นะก็ตามนั้นครับต้อง YouTube มีหลายช่องนะ ผมไม่ค่อยทำแนวไกด์ปั้น ซี พี อ่ะผมใช้ how to มากกว่า ผมทำแนว how to มากกว่านะ อาจารย์นี้ผมขอข้ามเลยไม่คอมเมนต์นะ เพราะว่าผมไม่เคยหาอาจารย์ครับ อันนี้เจ็ดเดือนอันนี้ก็เห็นด้วยนะ ถ้าคุณอยากเพื่อนคุณต้องลองทักก่อนนะทักใครก็ได้ถ้าเขารังเกียจคุณเขาก็บอกคุณเองแหละ แค่นั้นแหละครับ อันนี้ความเห็นผมนะ ตามไม่ทันจะซีอันนี้เห็นด้วยนะเกมนี้เปิดมาปีกว่าแล้วอย่าคิดจะตามทันไม่ไม่นับที่ซื้อตัวนะไม่นับเลยนะ ถ้าคุณถ้าคุณเริ่มได้จากศูนย์ตอนนี้ตามไม่ทันแน่นอนต่อให้เติมก็ไม่คุ้มครับ เอาเงินเติมไปซื้อตัวดีกว่าผมพูดงี้เลย ผมเนี่ย พี วี พี เอ พี วี พี damage ต่ำมากนะแต่ผมแต่ผมก็เล่นไปเรื่อยๆของผมอะ ยอมรับว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่แรงกันดีกว่าดีใครไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็พยายามร่วมกิจกรรมในกิลนะ โอเคข้าก็พยายามเข้าคิดกิลทุกหนึ่งทุ่มครึ่งก็โอเคก็ตามนั้นแหละครับอันนี้ก็โอเคนะ เนี่ยคนไลค์เยอะเนี่ย ผมกดภูมิใจไปแล้ว อ่านความเห็นหน่อยดิห้าสิบกว่า อาจารย์นี่ผมไม่รู้กันว่าประโยชน์คืออะไรนะ ถ้าสมัยก่อนอาจารย์นี่ถ้าถ้าที่จำได้เหมือนลงดันเวลสูงกว่าได้รู้แค่นี้แหละแล้วก็แลกแลกของนิดๆหน่อยๆอ่ะหนังสืออะไรเงี้ย นี่ก็ ในชื่อเกาหลีนะครับขอบคุณที่พูดแทนพวกเราหลายๆคนนะ เป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่อย่างผมมากครับ คุณคณิงนะมีคนเล่นเยอะอยู่ใช่ไหมคะ คิดจะไปเล่นดีไหม เดี๋ยวเขาตอบว่าไงดูดิ ลองเข้าไปเดินดูก็ได้ค่ะ เสร็จเรื่องอันนี้ผมไม่ได้รับนะตอนนี้เสร็จเรื่องแปลว่าคุยแตกนะ พูดเลย นี่คุณอรวรรณนะเห็นด้วยรูปการ ข้อสาม ดีจริงมาก ข้อสามนี่อะไรวะเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้ผมลืมเลยเดี๋ยวค่อยอ่าน นี่คุณสลันนะอย่ากดสักล้านไลค์ ต้องทำใจนะผู้เล่นใหม่เกมแนวนี้หายากเอาจริงมัน อันนี้บอกไปทุกครั้งอย่างอย่างที่ผมบอกไปเกมลงดันอ่ะ มันไม่ใช่เกมแบบ ยังไงผมบอกไม่ถูกว่ะ มันต้องไต่ระดับเรื่อยๆ ซี พี ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันตามมันคนเลยคนคนเลยไม่ค่อยเล่นกันอ่ะ อืมประมาณนั้นอ่ะ นี่นี่คุณคุณรู้คุณอะไรคุณรู้จิรัตน์นะ ประสบการณ์เล่าเคยเอาตัวเด็กไปขอให้ช่วยพิมพ์หน้าโลกตัวเราตัวเด็กเราพลังแค่ เจ็ดหมื่นกว่า จัดจะว่ามีคนบอกว่านอนตุยไปเลยครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกับเพื่อนตีให้เออนี่ก็น่ารักดีนะ เลิกไปตอนดับยาวโอเค อันนี้คุณมีน้อยแนะนำเด็กใหม่และคนที่เพิ่งกลับมาขอแค่มีประโยคเสริมคือกลับมาเล่นเด็กใหม่โอเคช่วยดันหน่อย เดี๋ยวขอย้อนดูข้อสามนะที่เขาเห็นด้วยกันคือเราผมก็เพิ่งอ่านไปลืมนะ อ๋ออ่าตามนั้นนะเขาบอกว่าเห็นด้วยแหละ ก็พิมพ์มาเลยครับพิมพ์นาโลกเดี๋ยวมีเดี๋ยวก็มีคนช่วยเองแหละไม่ใช่ผมก็มีคนอื่นอยู่นะ เอาดูโพสต์อื่นบ้าง อ่านี้ ไม่ไม่ระบุตัวตนนะ ผู้เล่นใหม่ที่คิดจะเล่นยาว เราเป็นคนหนึ่งที่ ซี พี ไม่ได้หนักมากเราเป็นสายชิลเข้าโรงงานกับสุสาน นี่ก็โอเคก็เหมือนอาสาช่วยนะ อันนี้เขาอยู่เซิร์ฟที่หนึ่งนะเซิร์ฟเซิร์ฟแรกเซิร์ฟเดียวกับผมนั่นแหละ ใครพิมพ์ชื่อด้วยด้วยจี อ๋อเจ้านัดเหมย โอเคนี่ก็ไม่มีอะไรนะคืออาสาช่วยนั่นแหละ นี้แนะนำอาชีพนะ ไทยไปกับเบญจพิษ เอ่อผมแนะนำไทยไปนะเล่นมันกว่านะผมว่า เบญจพิษต้องรู้แตกพิษนิดหนึ่งนะ แล้วก็เล่นยากยากกว่ามั้งไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่านี่ลองคอมเมนต์ครับ อันนี้อันนี้แจกไอดีเหมือนแจกไอดีใช่ไหมเขา เขาแจ้งแล้วว่าไม่ได้ขายไอดีโอเคข้ามไปครับ โอเคไม่มีอะไรนะ ก็น่าแค่นี้เกี่ยวกับผู้เล่นใหม่นะ มาเสพน้ำมาเสพอะไรนิดหน่อยนะก่อนพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันศุกร์ เอ่อวันศุกร์ใช่ไหมก็เปิดดันขั้นสูงนะเพราะว่าขั้นสูงมันร้อยสิบสี่ไง โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะลงคลิปนั่นแหละ how to นะลงไอ้หนึ่งร้อยสิบสี่ขั้นสูงอ่ะ ว่ามีอะไรเพิ่มบ้างนะครับ อันนี้มาผมลงก่อนนะสิบน้ำมันนิดๆหน่อยนะ เพื่อเป็นแรงใจในการเล่นในการลงดันในการเล่นเกมต่อไปนะครับ สวัสดีก็สวัสดีครับ